สวัสดียามเช้าเช้า สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ กิจวัตรประจำวันยามเช้าครับ เดินเดิน ออกกำลังกาย แล้วก็ ดูทุเรียน ไปในตัวครับผม ฝั่งนี้ ของผม ฝั่งนี้ ของน้องสาว เดี๋ยวจะมาเดินดู การให้น้ำของน้องสาวครับซึ่งได้ผลครับ ได้ผลที่ดีมากๆนะครับ โดยให้สปริงเกอร์ เหนือปลายยอดนะครับ ให้สปริงเกอร์เหนือปลายยอด กิ่งก้านสาขาเขาจะ ขยายดีมากนะครับ เพราะว่าน้ำเขาจะพุ่งออกมาเลยทรงพุ่มแล้วก็หยดอยู่ในภายทรงพุ่มนะครับ เป็นการล้างใบนะครับ ล้างน้ำค้างในช่วงเช้า แล้วก็เป็นการ รบกวนแมลงนะครับแมลงที่จะมาเกาะกินใบ ใบอ่อนยอดอ่อนนะครับ เมื่อมาเจอน้ำจากด้านบนลงมาข้างล่าง ก็เป็นการรบกวนการ สวาปามของ พวกแมลงต่างๆนะครับ นะ สูงไวมากนะครับ ยอดก็จะ เลย เลยยอดสปริงเกอร์ไปแล้วนี่ต่อแล้วนะครับ ไม่นานก็ต่อไม่นานก็ต่อนะครับ ต่อให้ยาวขึ้นนะครับสูงขึ้น ได้ผลนะครับผม นะ เนี่ย เลยสี่เมตรไปแล้วครับ ท่อ ท่อน้ำนะครับ แต่ละท่อนนี่ยาวสี่เมตร นี่ต่อไปแล้วนะครับต่อไปแล้ว แล้วนู่นก็ เลยอีกแล้วนะครับ ยอดเลยสปริงเกอร์อีกแล้วนะครับ เร็วมากนะครับผม นะ ช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนเองนะครับ สปริงเกอร์สี่เมตรนี่ ต้องต่อนะครับแล้วก็เลยอีกแล้วนะครับ หมอนทองต้นนี้ยังไม่ถึงสามปีนะครับ สุดยอดจริงๆนะ ดูสี่เมตรกว่า อันนี้ก็ สองปีนะครับสองปีแต่โดนแมลงโดนเชื้อราเล่นงานนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ชะงักไปพักหนึ่งตอนนี้ดีแล้วครับ ให้น้ำแบบนี้ สวยงาม ดู ตอนนี้ น้องสาวจำไม่ได้ว่าเป็นหลงหรือหลินครับ หลงลับแลหรือหลินลับแล นะครับ เลยสี่เมตรแล้วครับเห็นไหมครับสปริงเกอร์สูงสี่เมตรเลยไปแล้วครับ ที่แรกสูงกว่ายอด เกือบเมตรนะครับ แต่ตอนนี้เขาสูงกว่าแล้วครับยอดสูงกว่าแล้ว เร็วมากนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ อันนี้ของน้องสาวครับ ต่อเยอะเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ตามทันครับยอดพุ่งไวมาก แล้วรัศมีก็กว้างนะครับ ยิ่งสูงยิ่งกว้างนะครับ นี่ก็เปิดเปิดแค่ สามสี่จุดนะครับสามสี่จุด ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับเนี่ย สวยงาม ต้นนี้ก็สองปีกว่าเองนะครับ ยังไม่ถึงสามปี สุดยอดนะสี่เมตรกว่าไปแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมที่นี่แหละครับแก้เหงายามเช้า ออกกำลังกายไปในตัว คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ